รายการ Safe Save Drive ในวันเสาร์ที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีสาระและความรู้ด้านยานยนต์มาฝากให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ช่วง Safe Driving เกร็ดความรู้เรื่องที่ปัดน้ำฝน ปัญหา การดูแลและการใช้งานที่ถูกต้องจะต้องทำอย่างไร อย่าลืมรับฟังเกร็ดความรู้ดีๆ รับหน้าฝน เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่กันนะครับ ช่วง New Car เปิดตัวครั้งแรกของโลกที่ประเทศไทย โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ GR Sport สัญลักษณ์แห่งความสำเร็จ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ช่วง Auto Story เรื่องราวของคนรักรถโดยคุณเอก ศรีวรจักร วันนี้มาพูดคุยสบายๆ หลังจากรัฐบาลประกาศคลายล็อกเพื่อนๆ คนรักรถคลาสสิก รักรถเรโทร มีนัดเจอกันที่ไหนบ้าง และตบท้ายด้วยการตอบคำถามข้อสงสัยเกี่ยวกับปัญหารถคลาสสิกกันครับ ท่านสามารถฟังทางออนไลน์พร้อมกับสถานีวิทยุได้ทาง ยูทูป Safe Safe Drive on line และทาง เฟสบุค ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เซฟ เซฟ ไดรฟ์ ดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรม ราชวัลภานุสิทธิ์ คุณอัฐฒาในเรือ และคุณเอก ศรีวรจักร อย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ